เฟิร์นจะเล่าให้ฟังตอนที่เฟิร์นเป็นวีแกนนะคะ เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอะ่ะเฟิร์นไม่กินเนื้อสัตว์เลยทุกคน ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไม่กินเลย นม ไข่ ชีสนะคะ ปรากฏว่ากินได้มาประมาณปีหนึ่ง ผมร่วงเธอ ผมร่วงหนักมากจนอาจารย์เอกทักว่าโหทำไมผมร่วงในรถเยอะมากอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าเรากินไม่ถูกต้อง ก็เลยอยากจะมาคุยกันว่าผมร่วงเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ผมร่วงคือการที่รากผมไม่สามารถจะยึดติดกับหนังศีรษะได้ สมมุตินี่คือหนังศีรษะ นี่คือหนังศีรษะ แล้วรากผมเนี่ยมันมองไม่เห็นครับ มันอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย มันลงไปในหนังศีรษะเรา ผมเนี่ยมีอยู่สองส่วน ผมที่อยู่ในหนังศีรษะกับผมที่มันงอกขึ้นมาจากหนังศีรษะ ไอ้ผมที่งอกขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะเรามองเห็น แต่ผมที่อยู่ใต้ลงลึกลงไปในหนังศีรษะเนี่ยเรามองไม่เห็น ผมตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดมากกว่าที่ปรากฏออกมา ผมที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันต้องสู้แสงแดดต้องสู้ลม อากาศด้านนอกมันร้อน ผมบริเวณนี้จะอยู่ในที่ร้อนได้มันต้องเย็น ตัวผมตัวนี้ต้องมีฤทธิ์เย็น จะสามารถสมดุลกับความร้อนข้างนอก แต่ไอ้ผมที่อยู่ในหนังศีรษะเนี่ยมันอยู่กับเลือดอยู่กับน้ำเลือดกับน้ำเนี่ยมีธรรมชาติเย็น เพราะฉะนั้นรากผมจะอยู่ในที่เย็นได้เนี่ย รากผมต้องมีธรรมชาติเป็นร้อน มันถึงจะสมดุลกันร้อนกับเย็นถึงจะอยู่กันได้
อืม
ทีนี้ประเด็นคืออาจารย์เฟิร์นเขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาก็คนปกติผมเยอะ อยู่เขาไปกินอาหารที่งดเนื้อสัตว์ กินแต่ผักผักผักแล้วก็ผักไม่กินเนื้อสัตว์เลย พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเขาสังเกตว่าตัวเองผมร่วงมากผิดปกติจนมันผิดปกติอะถามว่ามันเกี่ยวกับอะไร ชัดเจนที่สุดกรณีของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนแก่ไม่ได้เป็นคนอะไร ยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็ผมก็เยอะ แต่พอมาหยุดกินเนื้อสัตว์ปุ๊บร่างกายขาดสิ่งที่เรียกว่ากรดอะมิโนอิสระคือโปรตีนนั่นแหละ พอขาดโปรตีนมากๆปุ๊บร่างกายเนี่ยปกติมันได้โปรตีนสมมติตอนที่อาจารย์เฟิร์นกินสมบูรณ์ปกติเนี่ยกินทั้งผักทั้งปลาอะไรเงี้ยได้โปรตีนขนาดนี้ อยู่ๆมางดการกินเนื้อสัตว์ทั้งหมดไปกินแต่ผักโปรตีนก็ยังได้จากผักแต่ได้แค่นี้ พอมันได้แค่นี้ส่วนต่างที่เหลือตรงนี้ร่างกายบอกเฮ้ยไม่พอเว้ยโปรตีนแค่นี้เอาโปรตีนตรงนี้ไปใช้กับอวัยวะจำเป็นเช่นหัวใจ ไปสร้างกล้ามเนื้อหัวใจ สร้างขาสร้างแขนสร้างตับไตซ่อมสิ่งที่จำเป็น โปรตีนที่เหลือเนี่ยค่อยเอาไปใช้กับเรื่องผมเรื่องอะไรเอาไว้ทีหลังเขาก็เลยประหยัดใช้พวกนี้ซึ่งนี้โปรตีนที่จะใช้สร้างเคราตินที่ใช้รากผมยึดไม่จำเป็นต้องไปส่งมันเอาหัวใจเอาอะไรที่มันเป็น ที่มันดำรงชีพอะจำเป็นกว่าเขาก็ใช้สิ่งเหล่านี้ พอรากผมมันขาดโปรตีนไปเสริมรากให้มันก็หลุด ก็แค่นี้เองของอาจารย์เฟิร์นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการมีเคมีบนหนังศีรษะ ไม่ได้เกิดจากการฮอร์โมนเพศผิดมีปัญหา หรือไม่ใช่เกิดจากหนังศีรษะมีเคมีตกค้าง หรือไม่ได้เกิดจากอาการอะไรอย่างอื่น แต่เกิดจากร่างกายต้องการจะบริหารจัดการไอ้เจ้าโปรตีนที่เคยได้ขนาดนี้อยู่ๆท่านเคยรวยไงเศรษฐกิจเคยดีอยู่ๆปี67เศรษฐกิจแม่งแย่ขนาดนี้ท่านก็ต้องเก็บเงินนี้เอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ไว้เด็กเรียนก่อน เอาไว้ทำให้ร้านยังอยู่ได้ไอการจะไปดูหนังฟังเพลงจะไปทำอะไรที่มันเข้าใจไหมครับ entertain ต่างๆท่านก็ลด ร่างกายเขาฉลาดเส้นผมเนี่ยเขาก็อะไรไม่จำเป็นเขาพยายามลดลดลดยิ่งถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับลดโปรตีนเข้าไปเขาก็จะสลัดหลุดออกหมดเลย เนี่ยประเด็นเป็นแค่นี้
อืมก็เกิดจากการขาดโปรตีนนั่นแหละตอนนั้นอ่ะ
กรณีเคสนี้นะ
อ่า
พูดถึงคนนี้นะถ้าขาดเพราะว่าเขาหยุดกินพอหยุดกินปุ๊บกินแต่ผักก็เป็นอย่างนี้จริงๆยังได้ผักก็มีโปรตีนถั่วก็มีแต่มันไม่พอไงเพราะเขาไม่ได้กิ
อาจจะกินไม่พอจริง
นมากขนาดนั้นเขากินหลากหลายถ้าเขากินพอเหมาะมันก็จะไม่เป็น
ๆอืมแล้วนอกจากเรื่องของการขาดโปรตีนแล้วอะไรที่เป็นสาเหตุของผมร่วงได้อีกบ้างอะเธอ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็อย่างเมื่อกี้พูดเกริ่นไว้นิดนึงแล้วกรณีของหนังศีรษะคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดหนังศีรษะเราเนี่ย รากผมมันจมลงไปเนี่ย เมื่อกี้บอกแล้วว่าธรรมชาติของเลือดเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นน้ำมันเย็น รากผมจะอยู่กับที่เย็นได้รากผมต้องร้อนเฟิร์น
อืม
แต่ถ้าบางคนร่างกายเขาร้อนเกินเลือดก็เป็นน้ำ น้ำเนี่ยธรรมชาติของน้ำไปผ่านวัตถุใดก็ตามที่มีอุณหภูมิร้อนเนี่ย มันจะไปซับอุณหภูมิร้อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวของน้ำสมมุติท่านเอา เหล็กแดงๆร้อนๆที่เขาเผาเนี่ย เอาน้ำไปราดเหล็กนี้จะเย็นแต่ความร้อนจากเหล็กจะไปอยู่ในน้ำแทนน้ำจะเดือดเหมือนเครื่องทำน้ำอุ่นเห็นไหม
อืม
ในกรณีเดียวกันแต่ตรงกันข้ามท่านไปนั่งร้านอาหารเขาเอาแก้วเปล่ามาน้ำเปล่าน้ำแข็งใส่ถังเอาน้ำเปล่าเนี่ยนะครับ มาปุ๊บมันยังไม่เย็นเขาจะทำให้น้ำเย็นเขาก็เอาน้ำแข็งมาใส่ก่อนสัก 4-5 ก้อนหลังจากนั้น เปิดมาแล้วเทปับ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 น้ำเนี่ยไปโดนน้ำแข็ง มันก็จะไปดึงความเย็นที่อยู่ในน้ำแข็งมาอยู่ในน้ำถ่ายทอดมาแล้วดูดชื่นใจ เหมือนกัน เมื่อร่างกายคนไหนที่ร้อนเกินเนี่ยเลือดก็จะพลอยร้อนตามไปด้วยพอเลือดร้อนแล้วรากผมธรรมชาติมันร้อนร้อนกับร้อนมาเจอกันมันก็ไม่เกิดการดึงดูดสารอาหารร้อนกับร้อนมันไม่ออสโมซิสรากผมนี้ทั้งที่เลือดมีสารอาหารเต็มแต่ดูดมันไม่ได้เพราะร้อนกับร้อน กลายเป็นขาดพลังงานก็ร่วงอีกก็เหมือนกับขาดโปรตีนทั้งที่ยังมีโปรตีนแต่เลือดมันร้อน
อืมอืม
อันเนี้ยคือกรณีที่คนส่วนมากเป็นอย่างนี้แต่อีกแบบหนึ่งที่เจอกันมากทุกวันนี้คือในเรื่องของคนที่ฮอร์โมนเพศตกนะครับฮอร์โมนเพศชายตกฮอร์โมนเพศชายเนี่ยปกติมันจะมีอยู่เท่านี้ นะเด็กๆวัยรุ่นจะมีเยอะ พอโตขึ้นมาเริ่มน้อยนะครับใครก็ตามที่ไม่เข้าใจเรื่องของการดูแลฮอร์โมนเพศฮอร์โมนเพศจะตกอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะคนที่สำเร็จความใคร่ช่วยตัวเองอะไรต่างๆฮอร์โมนจะตกพอฮอร์โมนตกปุ๊บร่างกายมันรู้ว่าถ้าตกมากกว่านี้อันตรายแล้วร่างกายพยายามที่จะเปลี่ยนฮอร์โมนเพศชายที่เหลือน้อยเนี่ยให้ยังสามารถทำงานได้เหมือนตอนมีฮอร์โมนเยอะๆโดยเปลี่ยนรูปร่างเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบใหม่เขาเรียกว่า DHT ไอ้ DHT เนี่ยมันคือการเอาฮอร์โมนเพศชายที่เหลือน้อยๆเนี่ย ไปเปลี่ยนรูปให้สามารถพองขึ้นมา
อืม
สามารถเหมือนทำงานเหมือนตอนฮอร์โมนเพศเยอะๆแต่ในทางตรงข้ามมันจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายร้อนเกิน พอร่างกายร้อนเกินก็กลับมาที่เมื่อกี้เลือดของผู้ชายก็กลายเป็นพ่อหนุ่มเห็นไหมครับเขาถึงเรียกพ่อเนื้ออุ่น ผู้หญิงเขาเรียกแม่เนื้อเย็นเคยได้ยินไหมผู้ชายก็ถ้าเป็นลักษณะฮอร์โมนเพศต่ำเนี่ยก็จะมีตัวร้อนเกินพอตัวร้อนเกินเลือดก็จะร้อน พอเลือดร้อนเกินรากผมก็ดูดสารอาหารไปเลี้ยงไม่ได้สังเกตว่าความร้อนจะขึ้นบนหนังศีรษะทำให้หนังศีรษะแววเงาไปหมด นะครับแล้วก็ผมก็จะไม่สามารถจะดูดเลือดไปได้เพราะเลือดก็ร้อนตามตัวไปอีกพอรากผมร้อนไปเจอเลือดผู้ชายร้อนๆก็เอาพลังงานจากเลือดสารอาหารวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุเอาไปใช้ไม่ได้รากผมก็หลุด
อืม อืม
กลไกมันมีอย่างเงี้ยส่วนข้อสุดท้ายนี่ตั้งแต่ยุคหลังๆมาเจริญมากขึ้นมากขึ้นจะเจอแบบนี้เยอะมากคือสารเคมีตกค้าง ยาสระผม ครีมนวดผม แว็กเจลสเปรย์ไฮไลท์อะไรอะอย่าง rebonding หรือแม้กระทั่งไดร์ผมอะไรหนีบผม อะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้มีเครื่องอะไรบ้างอะประมาณเนี้ยทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติทั้งนั้น
อืม
แล้วเวลาท่านใช้เสร็จมันตกค้างบนหนังศีรษะเราไม่รู้เราล้างฟองออกเราคิดว่าหมดแล้วล้างฟองมันมีประจุตกค้าง หนักกว่านั้นนะครับแชมพูเดี๋ยวนี้จะมีสารที่เรียกว่าเป็นซิลิโคนเพื่อทำให้ผมเราทิ้งตัวเป็นผมตรงผมเงาผมอะไรก็แล้วแต่ผมลื่นอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะตกค้างบนหนังศีรษะแล้วจะไปอุดที่ไหนอุดในรูเจ้ารูขุมขนเนี่ยอุดพออุดมากๆความร้อนที่ดันออกมาออกไม่ได้ธรรมชาติร่างกายเราเนี่ย ส่วนที่สูงที่สุดเนี่ยคือศีรษะเวลาร่างกายเราร้อนมันจะดันความร้อนออกตามรูขุมขนทั้งหมดส่วนความร้อนส่วนเกินที่ร้อนมากจะขึ้นมาที่คอบ่าไหล่แล้วขึ้นมาบนหัวเราออกที่หนังศีรษะและเมื่อรูต่างๆเนี่ยมีพิษไปอุดตันมันออกไม่ได้มันก็ทำให้ความร้อนไปสุมอยู่ที่รากรากก็ร้อนพอเลือดร้อนรากร้อนก็หลุด
อืม
ร่างกายต้องการดันหลุดเพื่อเปิดรู ให้มีรูจะได้ระบายความร้อนออกก็กลายเป็นหัวล้านถาวร
อืมอืมอืม
จบเข้าใจอย่าง
เข้าใจนะคะก็เป็นสาเหตุหลักๆของคนผมร่วง
ครับ
แล้วเพิ่มเติมนิดนึงแล้วคนที่ร่างกายร้อนนี่เกิดจากนอกจากฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเข้าใจเนาะแล้วก็
เยอะ
พฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำให้ร่างกายร้อนนะคะ
นอนดึก นอนดึกนี่ถ้าเกิดใครนอนเกินดวงอาทิตย์ตกดิน3ชั่วโมงไปแล้วนี่จะร่างกายร้อน คำว่านอนดึกแปลว่าอะไรต้องเรียนกันคำว่านอนดึกคือดวงอาทิตย์สมมุติตก1ทุ่มบวก3ก็จะเป็น1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มนั่นแสดงว่าถ้าดวงอาทิตย์ตก1ทุ่มบวกไปอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น2ทุ่ม
อืม
บวกไปอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น3ทุ่มบวกไปอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น4ทุ่มแสดงว่าถ้าท่านหลับหลังจาก4ทุ่มไปแล้วเนี่ยแปลว่าเข้าข่ายคำว่านอนดึก
อ่า
แต่ถ้าท่านหลับ3ทุ่มหลับทุ่มครึ่งหลับ2ทุ่มนี่ถือว่านอนหัวค่ำแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวร้อนเพราะว่าตอนที่เรานอนหลับเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเที่ยงคืนไปถึงตีสามเนี่ยเที่ยงคืนถึงตีสามเนี่ยเป็นช่วงที่เลือดเนี่ยจะถูกนำไปทำความสะอาดตั้งแต่เราตื่นมาแต่เช้าจดเย็นเนี่ยเลือดเราใช้งานมันมีอะไรสกปรกกรองในไตแล้วยังไม่พอต้องเอาของเสียทิ้งไปกับฉี่ไม่พอต้องมาทิ้งในตับตับจะต้องเก็บเลือดเนี่ยช่วงตีหนึ่งถึง ตี 3เนี่ยจริงๆมันเก็บก่อนหน้านั้นแล้วแต่ตี 1ตี 3นี่เป็นหน้าที่ของมันเลย
อืม
มันจะต้องเอาเลือดมาทำให้มัน fresh กลับมาเพื่อจะตื่นมาตอนเช้าจะได้มีเลือดมาสูบฉีดจะได้โอ้โหแบบป๊อปอายเข้าใจไหมครับตอนนี้ท่านไม่เอาเลือดไปเข้าไปในตับเพราะท่านเที่ยวไป
อืม
dance RCA ท่านเที่ยวไปนั่งฟังอาจารย์เอกไลฟ์สดร้องเพลงใจสั่งมาอะไรต่างๆนานาปรากฏว่าเลือดท่านตื่นมาตอนเช้าก็ท่านไปหลับเอาช่วงตี 2ถึง7 โมงก็ได้หลับก็จริงแต่ทีนี้เลือดมันไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเข้าไปในโรงงานทำความสะอาดที่ชื่อตับ
เหมือนเราให้เวลามันน้อยไป
ใช่ตื่นมาตอนเช้าเลือดท่านก็ยังไม่สดใสไอ้เลือดเนี่ยจะมีความเป็นกรด
อืม
พอเลือดอะไรก็ตามที่เป็นกรดมันจะร้อน
อ่า
เลือดนี้ก็จะร้อนพอร้อนปุ๊บก็ไม่กลับเข้าไปกลไกเมื่อกี้อีกลากผมก็ดูดเลือดไปไม่ได้
อืม
นานวันเข้าผมจะเส้นเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็สลัดหลุดไปทั้งยวง
รวมถึงความเครียดความเครียดก็ทำให้ร่างกายร้อน
อันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องนอนนี่อาจารย์เฟิร์นถามนี่ผมอธิบายแล้วเรื่องเครียดนี่ก็เหมือนกัน
ใช่ เออ
ความเครียดเกิดจากความคิดครับนะครับความที่เรา โอ้เรื่องนี้พูดแล้วยาวแต่จะพูดสั้นๆเลยกัน
อ่ะ
ความคิดคนเราเนี่ยเวลาเราเจอสิ่งไหนในชีวิตมันจะไม่ว่าล้านล้านอย่างเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2เรื่อง ก็คือเรื่องที่เราพอใจ กับเรื่องที่เราไม่ค่อยพอใจ